ตามสัญญาครับผมกับอิน้อยได้คัดเลือกคนที่สิได้รับของชำร่วยมาแล้วเด้อครับแล้วก็ส่งให้เรียบร้อยแล้วครับเบิดมินลินแล้วครับบ่เหลือจักอันแล้วครับแล้วมื้อนี้ผมก็สามารถเอายายน้อยออกจากบ้านหนองแสงได้ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่ผมให้อู่ซ่อมอีดำต่อไปอีกมื้อนี้ทางอู่ก็ให้ผมไปนัดรับอีกแล้วครับแต่มื้อนี้ผมกับอีน้อยสิบ่ขี่อีฟีโน่ไปแล้วครับมันนานฮอดครับผมก็เลยเอิ้นเอาอ้ายแก๊ปมารับดีกว่าครับมันยังเร็วครับและรถอ้ายแก๊ปนั่นก็ดันเป็นรถบัก MG สีขาวอีกครับจะแม่นบังเอิญคักซะความรู้สึกมันก็สิแปลกๆจักหน่อยดอกครับเพราะว่าผมบ่ค่อยได้นั่งเบาะหลังจักเที่ยย้อนว่าหยังว่าดีครับพี่น้องย้อนว่าผมเมารถครับ <laughs> พอเรามาฮอดเห็นอีดำเฮามื้อนี้แม่พญาเฮายิ้มได้เด้ครับโอ้โหเริ่มดีขึ้นครับพี่น้องทางอ้ายช่างเพิ่นก็แก้ให้ไปหลายจุดแล้วครับบ่ว่าจะเป็นซุ้มล้อแล้วก็ล้อแม็กเอาไปขัดแล้วก็เอาไปเฮ็ดสีแต่ว่าจุกนั่นยังหายอยู่เด้อครับอ้าย <laughs> แต่มันก็ยังเหลืออยู่2จุดครับเรื่องพวงมาลัยมีเสียงกับเรื่องสติกเกอร์ขอบอันประตูไหมครับพอดีว่าผมต้องใส่รถพี่พนักงานเพิ่นเลยบอกว่าให้เอารถไปใส่ก่อนเดี๋ยวตรงสติกเกอร์เนี่ยขาดๆเนี่ยเพิ่นบอกว่าคันมันมาเดี๋ยวเพิ่นสิบอกให้มาเอามาติดแล้วเรื่องพวงมาลัยเพิ่นบอกว่าให้ผมเอาไปเช็คอยู่ศูนย์แล้วมาบอกเพิ่นว่ามันเป็นอีหยังเดี๋ยวเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวเพิ่นสิซ่อมตรงนั้นให้หลังจากนั้นผมก็เบิ่งแล้วผมก็ test เรียบร้อยครับผมว่าเออมันไปได้ผมก็เลยเอาไปครับพี่น้องรอของเพิ่นมาก่อนเดี๋ยวผมก็ยังสิเอามาเฮ็ดใหม่อีกครับอันนี้เป็นของชำร่วยที่ว่าสิไปส่งให้พี่น้องล่ะครับอีน้อยก็เอามาติดโบติดหยังอีกเด้อครับพี่น้องคันผู้ใดบ่ได้อย่าด่ามาเด้อครับมันเหลือบ่ได้หลายครับตอนแรกผมก็คิดว่าแม่นบ่มีไผอยากได้ไหมครับบัดนี้ว่าพี่ๆหลายคนอยากได้แฮงครับผมกับอีน้อยก็ซุ่มเอาคือเก่านั่นล่ะครับมีไผได้รับของแน่นอครับมาแสดงตัวในเด้อครับบอกไปแล้วก็บ่แม่นหน่อยเด้อครับพี่น้องเต็มถุงเลยเด้อครับมันอันน้อยๆเองครับแล้วเบิ่งความกวนของอีน้อยครับเอาถุงของค่ายสีเหลืองมาใส่แต่ว่ามาส่งของสีส้มครับทางร้านเพิ่นก็ใจดีครับเพิ่นบอกว่าส่งได้เพิ่นว่าพนักงานก็เป็นหมู่พวกผมเองนี่แหละครับ <laughs> พอเราส่งเรียบร้อยแล้วค่าส่งน่ะหลายกว่าค่าของอีกครับพี่น้องแต่บ่เป็นหยังครับพวกผมเต็มใจให้ครับหลังจากนั้นเป็นเวลาตี 2:50 นาทีครับพี่น้องก็สิงงว่าผมตื่นขึ้นมาเฮ็ดหยังล่ะเด้ครับเดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งครับเลี้ยวไปอุ้มคุมอุ้มคุมอยู่นั่นประตูรถเปิดนี่บ่แม่นว่าคนมาลักรถเด้ครับนี่เด้ครับแม่พญาเฮามุจักหลับจักนอนครับ <laughs> ผมกับมุจักหลับจักนอนคือกันครับนอนได้คราวเดียวก็ตื่นขึ้นมาอาบน้ำแล้วก็มาเก็บของใส่ลังนี่แหละครับของอยู่ในนั้นก็จะเป็นของสดครับเป็นพวกของกินพี่น้องก็สิสงสัยว่าสิเอาไปหยังน้อน้องมดผู้ใดที่เห็นคลิปยายน้อยหรือว่ารูปยายน้อยก่อนหน้านี้ก็สิพอสิรู้แล้วครับขนของขึ้นรถนี่โอ้โหหลายแฮงครับพี่น้องผมนึกว่ามันง่ายเฮี้ยนครับพอถ้าขนของเรียบร้อยแล้วก็ไปนำปลุกทุกคนให้ลุกปกตินี่แม่สิตื่นเช้ากว่าหมู่เด้ครับแต่ว่ามื้อนี้ตื่นสวยกว่าหมู่ครับนัดยายน้อยไว้ตี 4ล้อหมุนเด้อแม่ตอนนี้ตี 4 ครึ่งแล้วครับพวกผมยังบ่ได้ไปฮอดบ้านหนองแสงอยู่ปานนี้ยายน้อยจมมาคักแล้วผมว่าพอแต่มาฮอดเท่านั้นล่ะยายน้อยบอกว่ายายน้อยตื่นตั้งแต่เที่ยงคืนครับบ่ได้หลับได้นอนเลยเราบอกว่าเราลุกขึ้นมานึ่งข้าวแล้วก็มาเฮ็ดแนวกินรอแล้วเว้าบ่ได้ตัวเด้ครับเบิ่งครับพี่น้องมีฮอดแคบหมูมีฮอดอิหยังบ่นี่ทอดสิ้นครับทอดอันหมูแดดเดียวข้าวเหนียวเอาใส่ถุงแซวจนว่ามันเมียกเบิดไหมครับสิพากันไปไสไว้เด้ครับสิพากันไปเที่ยวครับพี่น้องพอดีว่าก่อนแต่งงานน่ะผมบอกกับพ่ออีน้อยแล้วก็ยายน้อยบอกว่าคันหลังแต่งงานไปเที่ยวนี่เด้อผมสิพาไปเที่ยวแต่เก่าพ่ออีน้อยกับยายน้อยน่ะสิปฏิเสธเด้ครับแต่เที่ยวนี้บ่รู้ว่าคิดจังไดครับพากันตอบตกลงทั้งสองคนเลยครับผมก็เลยได้จัดทริปแบบฉบับเร่งด่วนน่ะคิดในใจตอนนั้นก็คือคันบ่คว้าโอกาสนี้ไว้ผมคิดว่าผมอาจจะบ่ได้โอกาสนี้อีกเลยครับหรือคันได้ก็อาจจะโดนครับก็บ่ได้ไปหลายครับไปประมาณ10คนนี่แหละครับพี่น้องมีเฮียนอีน้อยแล้วก็มีเฮียนผมขี่รถอีดำไปแล้วก็ขี่รถพ่ออีกคันนึง ตอนแรกว่าสิเหมารถตู้ไปครับ แต่ว่าพ่อว่าส่วนต่างมันหลายเกินไป เฮาขับไปเองดีกว่า พอดีครับ ผมก็เห็นด้วยครับ เพราะว่าหยังว่าติครับ เพราะว่าผมเป็นคนเมารถครับ คันผู้อื่นขับนี่บ่ว่าไผก็ซ่างครับ ผมเมาแน่นอน นอกจากสิเช่ารถตู้มาแล้วก็ให้คนขับเพิ่นนั่งข้างๆ ผมเป็นคนขับแทนครับ <laughs> ขับมาบักโดนครับ ตอนนี้มาฮอดชลบุรีแล้วครับ เดี๋ยวตอนหน้าผมสิพาไปเบิ่งครับว่าผมสิพาทุกคนไปเฮ็ดอิหยังแหน่